ใจด้วยนะง่ายที่สุดถ้ามีความเคารพ เมื่อเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ง่ายที่สุดในการบรรพชาอุปสมบทที่มีศีลวิสุทธิ เคารพไหมล่ะ ถ้าไม่มีความเคารพจ้างก็ไม่สามารถ ที่จะอยู่ในเพศพระเหลืองแบบบริสุทธิ์ได้ มีแต่เจริญถีนอกรีดนอกรอย พอ อุบาสกอุบาสิกาเขาตำหนิก็ไปว่าเขาอย่ามาสอนพระอ้าวอีกแล้ว เขาตำหนิพระพุทธเจ้าให้วกเข้ามาที่ใจให้อ่อนน้อมถ่อมตนเปรียบตัวเองเหมือนพระคิริว ถ้าเราเพียงพอแล้วเขามาสอนเราตอนนี้ซัดคืนเลย เจ้าอาวาสอยู่ในบ้านมันก็ไม่ถูกอันนี้นั่น ต้องเชื่อครูเชื่อบา ครูบาอาจารย์บอกนี่คือศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิประพฤติปฏิบัติตามนี้ถ้าเขาขวางเรานั่นเลเป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้นพระพุทธเจ้าให้คว่ำบาตรไม่ใช่เหรอ มันต้องรู้จักกาลเทศะลูกหนึ่งไม่ใช่ว่า เลวไปหมด หรือไม่ใช่ว่าดีไปหมด ที่ผมพูดนี่ ผมต้องการความสามัคคีเท่านั้น ใครจะเอาภาพผมนี่ ไป VS กับพระรูปนั้นรูปนี้กับอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้นกลุ่มนี้ หลวงปู่หรือผมนี่ไม่รับทราบนะ ผมรับทราบอย่างเดียวว่าทำยังไงนี่ศาสนาจึงเจริญด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผล ทำยังไงพระจึงจะสามัคคีปองดองกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ ทำยังไงอุบาสกอุบาสิกาจะเข้าใจธรรมะแล้วก็เคารพพระสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสู้ร่วมกัน แค่นี้ ไม่มีความนึกคิดที่จะทำลายคนนั้นคนนี้ทั้งพระเถรเณรชีวสิกา นั่นคือเขาไปตัดต่อ เป็นพุทธพาณิชย์ก็เรื่องของเขาเรื่องของพวกนั้นเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย สาธุถ้ามีจิตใจที่เคารพมีจิตใจที่ดีที่ปกป้องศาสนาหากแม้นไม่รู้ว่าหลวงปู่เป็นพระเจกเช่นไร เอาไปตัดต่อ เพื่อ ให้พระที่ไม่ดีไม่อยู่ในธรรมในวินัยเข้าใจธรรมะบ้างสาธุก็ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นี่ แต่เมื่อผู้ที่เขามาบอกมาค้านบอกว่าหลวงพ่อทำอย่างนี้ เหมือนการแตกแยกในคณะสงฆ์ในหมู่ในคณะนะอันนี้หลวงปู่ไม่ทราบนะ หนูไม่รู้ ขอให้อุบาสกอุบาสิกาและหมู่คณะเข้าใจด้วยนะเพราะผมไม่ใช้โทรศัพท์ ไม่มีความรู้สึกนึกคิดแบบนี้ เจตนาเพียงเอาธรรมะออกไปเป็นกลางๆเพื่อความสามัคคีในคณะสงฆ์ในอุบาสิกาแค่นั้นเพื่อยังพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองต่อไปต่อไปเป็นการทำสังคายนาตลอดตลอดตลอดดีไหม นั่นเรื่องของเรื่องมันผมต้องการอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าผมมาประมาทจับเจ้าหมู่คณะครูบาอาจารย์นะฟังให้เป็นธรรมอย่าฟังเป็นอธรรม อย่าให้อกุศลเกิดในจิตที่ ให้กุศลเกิดในจิตบ้าง ถ้าอกุศลเกิดในจิตมีแต่จมครับจมนะ ผมไม่คิดที่จะออกมายุ่งกับทางโลกนะ แต่ผมเห็นความเสื่อม ในพระพุทธศาสนาเพราะธรรมพระวินัยถูกทำลายไปเพราะพวกเราเป็นคนธรรม ผมก็เลยออกมา เพื่อยังพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองสักพักหนึ่ง แล้วแต่หมู่แล้วแต่คณะนะแล้วแต่ครูบาอาจารย์ที่จะคิดนะ ฟังให้มันจบกันด้วย ไม่จะฟังก็ตัดเป็นกึ่งเป็นกลางไปแล้วไป VS กับพระรูปนั้นอุบาสกกลุ่มนั้น ถ้าจะคิดทำลาย ศาสนามันก็เป็นไปได้ แต่ขอให้เจตนาดีนะ ขอให้เป็นเจตนาปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันอย่า เอาจิตนิสัยเลวๆซ้ำๆมาทำลายศาสนา พระจะทะเลาะกันไหม อุบาสกาจะทะเลาะกับพระไหม อุบาสกาจะทะเลาะกันไหม เมื่อเห็นภาพของครูบาอาจารย์ทะเลาะกัน โดยที่ครูบาอาจารย์ก็ไม่ทราบ การเทศเรายังไว้เป็นปกติ เราไม่มีคำว่าไปเทศด่าคนนั้นเทศด่าคนนี้ เราเทศวางกลางไว้ด้วยธรรมด้วยวินัย เราต้องการให้พระอยู่อย่างนี้ ถ้าพระอาปีกลุ่มนั้นถือว่าเป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยนี่เขาไม่ใช่พระไม่สมณะนี่ เขาสมควรที่จะไปกราบเท้าของอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้นที่เขาปกป้องศาสนานี่ เราก็ไม่ได้ออกชื่อว่าเป็นใครนี่ อุบาสกอุบาสิกาคนไหนดีนั่นสาธุ นี่เขาก็จะตัดภาพคนนั้นมาคนนี้มาก็คิดว่าเราไปออกชื่อเราไม่ได้บ้าที่จะออกชื่อคนนั้นคนนี้นี่ เราออกชื่อเฉพาะคนดี หมายถึงอุบาสกอุบาสิกาดีกลุ่มนั้นแค่นั้นเอง ออกชื่อพระดีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้แค่นั้นเองแต่ไม่ได้ออกชื่อองค์ท่านว่าชื่ออะไร แต่เขามาตัดต่อภาพปั๊บปั๊บเอาภาพคนนี้ขึ้นมาก็จะบอกว่าเราไปเข้าข้างโยมคนนั้นอุบาสกคนนี้พระรูปนั้นพระรูปนี้ไปด่าพระรูปนั้นด่าพระรูปนี้ หลวงปู่หลวงตารูปนี้ไม่รู้เรื่องนะ นี่ขอให้หมู่คณะอุบาสิกาเข้าใจด้วย อย่างนั้นความแตกแยกสามัคคีก็จะเกิดนะ โยมอุบาสกอุบาสิกา หรือหมู่คณะที่ไปตัดต่อก็ระวังด้วย ตัดต่อเพื่ออะไร เพื่อความสามัคคีในคณะสงฆ์หรือไม่ในความสามัคคีในพระพุทธศาสนาหรือไม่ เห็นแก่ส่วนรวมเป็นใหญ่นะอย่าเห็นแก่ส่วนตัวว่า จะมีคนเข้าไปชมมากมียอดไลค์ยอดแชร์สูงอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าคิดอย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นบาปอกุศลอกุศลจิตเกิดแล้ว หลวงปู่ไม่มีอย่างนั้นนะ เทศเป็นกลางที่สุดเพื่อยังศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผลแค่นั้นเอง ไม่อยากเห็นการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นในพุทธศาสนา อยากเห็นเป็นพระอยากเห็นพระดีอุบาสิกาดีร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือปกป้องพุทธศาสนา ทำสังฆนาตลอดตลอดตลอดร่วมกัน โยมเขารู้กว่าในบางสิ่งบางอย่างเราไม่ได้เรียนเราก็ต้องยอมรับเหมือนหลวงปู่ก็ยอมรับนี่ หลวงปู่ไม่ได้เรียนบาลีนี่หลวงปู่ไม่ได้เรียนในพระไตรปิฎกอะไรมากมายนักเนี่ย โยมเขารู้กว่าก็สาธุที่เขาเป็นผู้แตกฉานในการเรียนแต่ อุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้นขอให้เคารพพระก็แล้วกัน พระสุปฏิปันโนท่านก็มีอยู่ นั่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยเหตุด้วยผลของท่านอาจจะไม่แตกฉานในพระคัมภีร์พระไตรปิฎกแตกฉานในพระบาลีแต่ท่านแตกฉานในใจของท่าน ท่านจะสงบงบเงียบไม่ยุ่งกับทางโลก ท่านจะไม่ได้สนใจใยดีกับใครใดๆทั้งสิ้น แล้วก็เข้าไปศึกษาความรู้กับท่านดู กราบท่านยกท่านได้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม อย่าไปหาเรื่องว่า บวชมาแล้วไม่รู้เรื่องอะไร บวชมาทำไม อย่าไปหาเรื่องแบบนั้นต้องเข้าไปคุกคีไปถาม ท่านต้องการเอาธรรมะออกหรือไม่ นี่หรือท่านต้องการเงียบ มีครูบาอาจารย์เยอะอยู่แล้วนี่ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น พระผู้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นที่เป็นพระสุปฏิปันโนนี่นะท่านจะไม่ค่อยยุ่งกับทางโลกหรอกยกเว้นเป็นวิบากกรรมของท่าน ถ้าไม่สามารถที่จะหลีกลี่หนีได้ก็เหมือนเอตทัคคะผู้เลิศมีก็ไม่กี่รูปนี่ ใช่ไหมล่ะนอกนั้นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนิพพานตามป่าตามเขาทั้งที่มีฤทธิ์มีเดชเหมือนพระปิณโฑลอย่างนั้น ก็ไม่ได้ยกย่องว่าเป็นพระผู้มีฤทธิ์ แต่ยกย่องพระโมคคัลลา พระที่ทรง แตกฉานในคัมภีร์ใบลานก็เยอะ แต่ไม่ได้ไปเห็นตะคะท่านก็นิพพานตามป่าตามเขาตามโคนไม้ตามเงื่อมผาอุ้ย อยู่อย่างสบายนี่ตายที่ไหนก็คือจบนะ พอร่างกายนี้แตกสลายไปแล้วก็คือจบตรงนั้นการเกิดเป็นไม่มีไม่มีไม่มีบริสุทธิ์แล้วนี่เบื้องต้นทำกลางบั้นปลายที่สุดจะเกิดหายมันอะไรมันจบตรงนั้นจบตรงที่วางทุกสิ่งอย่าง ไม่มีอะไรที่เป็นเชื้อที่เหลืออยู่ นั่นศีลสมาธิปัญญาก็ต้องวางบั้นปลายสุดท้าย แต่ต้องอาศัยเวลาที่ยังครองธาตุขันธ์อยู่ หรือมีชีวิตอยู่ นี่ขอให้พวกเราเข้าใจนะ ที่เทศนี้ไม่ได้หวังที่ต้องการให้คณะสงฆ์แตกแยก และอุบาสิกาแตกแยกนะ หวังอย่างเดียวเพื่อความสามัคคีในพุทธศาสนาเท่านั้น ฟังให้เป็นธรรม อย่าฟังเป็นอธรรม ถ้าฟังเป็นธรรมแล้วจิตใจก็จะชุ่มเย็น เบิกบานทั้งปัจจุบันและอนาคต ขอโมทนาด้วยสาธุ